เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Resident Evil Village นะฮะฟังจากเสียงเพลง background ดูแล้วเนี่ยวันนี้เราไม่ได้มาเล่าประวัติของตัวละครตัวไหนใน Resident Evil Village นะครับผมแต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชม mod สุดฮาใน Resident Evil Village กันนะครับ ซึ่งแต่ละ mod ที่ผมจะยกมาในวันนี้เนี่ยเป็น mod ที่สามารถหาโหลดได้ฟรีในเว็บไซต์ของ Nexus Mod นะครับ และเนื่องด้วยจาก Resident Evil Village เนี่ยเป็นเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายนะครับผมทำให้ mod ที่ตามออกมาเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมรับประกันความฮาและความสุดแสนจะคิดได้ของคนทำ mod นะครับคือเห็นแต่ละ mod แล้วอยากจะถามคนทำเลยนะครับว่าพี่ทำมาเพื่ออะไร พร้อมกับ footage mod ที่จะเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยเป็น mod ที่ผมลองเล่นแล้วจริงๆนะครับผมเป็นการเริ่มเกมใหม่ครั้งที่ 5 ของผมแล้วนะครับแหม่เล่นเพลินมากนะครับกว่าจะเบื่อเนื้อเรื่องนี่ก็คงน่าจะเป็นรอบที่ 6 นะครับ และที่สำคัญเลยสำหรับใครที่อยากเล่น mod ที่ผมเอามาให้ชมในวันนี้เนี่ยและยังไม่รู้วิธีการลง mod นะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากให้ผมทำคลิปสอนลง mod หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสอนลง mod Resident Evil Village เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราไปดู mod ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ มากันที่ mod ตัวแรกนะครับผมเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยจะมีชื่อเต็มๆว่า Banana Gun and Spoon Knife ซึ่ง mod ตัวนี้ถูกสร้างโดยคุณ Steve BG23 นะครับโดยลักษณะของ mod ตัวนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนปืนพกเริ่มต้นของเราที่ชื่อว่าเลมี่เนี่ยให้กลายเป็นกล้วยหอมที่ถูกปอกเปลือกไว้อย่างนี้นะครับพร้อมกับมันยังมาคู่อาวุธระยะประชิดที่เป็นช้อนด้วยนะครับแต่ในวิดีโอนี้เนี่ยผมเอามาแค่กล้วยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมต้องเปลี่ยนให้เป็นกล้วยแต่พอได้ลองมาใช้ดูจริงๆแล้วเนี่ยในสถานการณ์ที่เรากำลังโดนลุมแล้วหยิบกล้วยขึ้นมายิงแบบนี้เพื่อนๆลองคิดดูนะ มึงอย่าเข้ามากูมีกล้วยนี่นี่ นี่ มากันที่ตัวที่2นะครับซึ่ง mod ตัวนี้มีชื่อว่า Fly Swatter นะครับหรือแปลไทยก็คือไม้ตีแมลงวันนั่นแหละฮะและ mod ตัวนี้ถูกสร้างโดยคุณสตีฟ BG23 อีกแล้วนะครับแม่พี่แกเนี่ยทำแต่อะไรแปลกๆเจ้าไม้ตีแมลงวันนี้เนี่ยจะเข้ามาแทนที่มีดของผู้เล่นในตัวเกมนะครับส่วนตัวผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วนะว่าทำไมต้องเป็นไม้ตีแมลงวันเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปเล่นกันเอาเองนะครับผมไม่อยาก spoil ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ และ mod ตัวนี้ยังประกอบไปด้วยไม้ตีแมลงวันทั้งหมด3แบบนะครับแบบที่1ก็คือแบบพลาสติกสีแดงธรรมดานะครับแบบที่2ก็คือไม้ตีแมลงวันสีทองนะครับผมไว้สำหรับปัดเป่าแมลงวันแบบคนมีฐานะนะฮะส่วนแบบที่3ก็จะเป็นสีเงินนะครับผมสำหรับสาย luxury แบบมินิมอล สำหรับคนที่มี mod ตัวนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าสุขใดเล่าจะเท่าการได้ตีตูดเจ้าของบ้าน เอาจริงคืออย่าไปเสียเวลาเลยเราฆ่านางในปราสาทไม่ได้คือมีไว้เล่นเอาฮาพอจบเกมแล้วไปแลกคารัมบิดมาใช้ดีกว่า มากันที่ตัวที่3นะครับผมเจ้า mod ตัวนี้มีชื่อว่าเขาทีโอดอร่านะครับไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อไทยว่ายังไงดีก็เอาตามที่เพื่อนเห็นเลยนะครับ และ mod ตัวนี้ถูกสร้างโดยคุณ Crazy Potato นะครับ ซึ่ง mod ตัวนี้จะเปลี่ยนโมเดลส่วนหัวของ Lady Dimitrescu นะครับผมให้กลายเป็นรถไฟโทมัส ก่อนลง mod ตัวนี้ผมก็คิดว่ามันเปลี่ยนแค่หน้าที่ไหนได้พอโหลด mod มาแม่งมาทั้งโบกี้
What the fuck?
แต่หลังจากได้ลองเล่น mod ตัวนี้แล้วเนี่ย mod มันค่อนข้างที่จะมีปัญหาพอสมควรนะครับผมบางครั้งเนี่ยถ้าเราออกห่างระยะไปเนี่ยหัวของ Lady Dimitrescu เนี่ยมันจะไม่โหลด หรือบางครั้งหัวของนางเนี่ยจะเกิดอาการบั๊กทางกราฟิกอีกด้วยนะครับอ่ะก็แบบนี้เลยนะครับมันก็จะออกมาเป็นเส้นๆทึบๆแบบนี้เลยนะ แต่เจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่ดีงามมากๆ และส่วนตัวผมเนี่ยคือชอบมากๆ และนั่นก็คือ
ชอบหี
Oh shit.
There you are. All this for a child who isn't even here.
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You
Damn, boy!
ใช่เลยครับทุกคนคือมันไม่ใช่แค่โมเดลกระจอกกระจอกนะ แต่ปากของนางเนี่ยสามารถขยับได้ด้วยนะครับ
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch!
และ mod สุดท้ายของคลิปนี้เป็น mod ที่ what the fuck มากๆเลยครับ ใช่แล้วครับทุกคนใครจะไปคิดว่า mod แบบนี้แม่งมีอยู่จริงๆนะครับ โดย mod ตัวนี้มีชื่อว่า Mini Me Chris นะครับ และ mod ตัวนี้ถูกสร้างโดยคุณ JT JT อะไรวะ เอาเป็นว่าผมจะเรียกเจ้า mod ตัวนี้ในภาษาไทยว่าคริสตัวน้อยละกัน คือ mod ตัวนี้แม่งเหมาะสมกับคำถามที่ว่าทำทำไมทำเพื่ออะไร แต่ความฮานี่คือจัดเต็มเหมือนกัน คือตอนที่ผมเลื่อนหา mod อยู่เนี่ยแล้วเจอรูปปกของเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยทำเอาต้องกดเข้าไปดูทันทีเลย โอ้โห ไปเห็นแค่รูปนะคืออย่างฮาเลย แล้วพอมาลงเองเล่นเองแล้วเห็นมีอากำลังลูบหัวคริสเนี่ยคือแบบไอ้เหี้ยกูกำลังดูอะไรอยู่วะ
We moved here so that she wouldn't have to deal with it.
What the fuck?
แล้วไหนจะมีตอนที่คริสเข้ามายิงมีอาแล้วก็เอาคริสตัวน้อยกลับไปอีก แม่งดูเป็น mod ที่ไม่มีอะไรนะเว้ยแต่พอลงเองเล่นเองอ่ะโคตรฮาเลยขนาดเห็นแค่รูปนี้ยังฮาอยู่เลย
It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember. I can't blame her.
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชื่นชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบมากๆเนี่ยก็อย่าลืมแชร์ส่งต่อไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับและอยากให้ผมสอนลง mod Resident Evil Village หรือเปล่าเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้านล่างคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ